สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคนที่อยู่ต่างไกล ไกลๆนู่น วันนี้ครับ เรามาชิมมากิน ปลาทูหอมบ่าววี ปลาทูหอมบ่าววี เอามาให้กินเอามาให้ชิม บ่าววี จำนาย บ่าววีจำหน่าย ปลาทูหอมอ่า พูดอย่างเดียวเราจะไม่รู้นะครับว่ามัน รสชาติ ของปลาทูนี้จะอร่อยหรือหอมจริงหรือไม่ นะครับเดี๋ยว มาทานด้วยกันมากินไปด้วยกันมาแตกเลือดไปด้วยกันนะครับอ่า นี่ครับ เปิดกับมือนะครับเปิดกับมือมือล้างแล้ว ก่อนกินต้องล้างมือนะครับคุณหนูหนูน้องน้องพี่โจเล่ว่า บีบมะนาวแล้ว เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูหอม กินเลย อืม จมปากข้าวเหนียว ตอนนี้เป็นปันเลยเป็นปันกับพี่น้องอืมอืม ระหว่างกลางอืม อืม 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 หยอดร้อย อืม อืม อืมพริกพริกพริก อืม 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 นิสุเอะนิสุเอะ อร่อย โอ้ หลองลอย เนื้อปลานุ่ม หอม เค็มนิดนิดเปรี้ยวหน่อยหน่อยโอ้ ปลาทูหอมบาวี พี่น้อง